สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ งานทำบุญนะคะที่หมู่บ้านอินทรักษ์นะคะหมู่บ้านของเราเองนะคะ ทุกคน ทำบุญเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ วันแรกเลยนะคะที่ทุกคนนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองนะคะ เตรียมสถานที่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อันนี้มีสาวๆนะคะ สาวๆมาช่วยล้างชงล้างชาม สาวสวยค่ะ นี่ก็สาวค่ะสาว
สาวอะไร สาวน้อย
ร่วมด้วยช่วยกันอินรัก
อันเนี้ยอันเนี้ยมันยังไม่ได้
จิตใจของมนุษย์เราบางคราวก็เป็นยักษ์บางครั้งก็เป็นกาล บางบางครั้งก็เป็นมารบางการก็เป็นผีบางคราวดีเหมือนกับเป็นเทวดา ใช่ไหมครับพี่วัดครับ จิตใจของมนุษย์เราเนี่ยบางคราวก็เป็นยักษ์บางครั้งก็เป็นมารบางการก็เป็นผีบางคราวดีเหมือนกับเป็นเทวดาวันนี้มีแต่เทวดาเลยนะที่มาวันนี้ แต่ที่มาทำบุญทำกุศลไม่ว่าจะเป็นซอยหนึ่งซอยสอง นะฮะล้วนแล้วจะเป็นเทวดาทั้งสิ้น จิตใจเหมือนเทวดาหน้าตาเหมือนเทวทูตเออคำพูดเหมือนน้ำในคอห่าน นะเพราะฉะนั้น พี่โด่งพี่ พระธรรมและก็พระสงฆ์ ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จงมาเป็นสักขีพยานให้กับคุณแม่ลาตี นะฮะศีลาโชติพร้อมบุตรธิดาลูกหลานในวันนี้ด้วยเถิด หากรับรู้แล้วข้าพเจ้าพร้อมทั้งบุตรธิดาลูกหลาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองปกปักรักษาให้อายุไขของข้าพเจ้า ด้วยผลบุญ การกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้ จงประสบความสำเร็จความสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนา มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตที่สดใส มีชีวิตที่สุขสดใส ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุสาธุก็ขอให้อายุคุณแม่นะฮะราตรีศิลาโชคมีแต่คนรักทักที่คุณพี่พุ่มคุณพี่กรจับใส่เลยจ้ะเขียนเขียนชื่อให้ผมด้วย ขอบพระคุณมากครับเขียนชื่อแล้วก็จำนวนจตุปัจจัยเขียนที่สองเลยนะเดี๋ยวผมจะมาลอกเขียนตรงนี้ โอ้จ่าไม่เป็นไร ครับ ครับ ขอบคุณพี่จอยด้วยนะฮะพี่จอยพี่กรณ์นะฮะขนมจีนแม่รวยอีกหนึ่งเข่งใหญ่ขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนกะทินะฮะน้ำยากะทิมาจากตลาดบ้านเดือมิสู นะฮะพี่จอยไปแลนด์วิ่งต่อ โอ้ ให้ค่าค่าเบียร์ไปเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณนะฮะคุณพี่ มรุเทศชาคุณพี่จอยตลาดบ้านเดือมิสู และก็คุณจ๋า ส่วนกุศลอันนี้ด้วยเถิดไม่ว่าจะเป็นซอยหนึ่งหรือซอยสอง สาธุสาธุสาธุขอให้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลาย อันมีข้อสิบสามนามสิบห้า ก็ขอให้หลีกหนีขอให้หลีกให้หนีเคาะทั้งปีเคาะทั้งปี นะฮะจงเกิดขึ้นขอให้ท่านมีสมบัติจะได้ขาดสายจงบันดาลด่วน ขอให้ผลแห่งทานจงบันดาลโดยด่วน เหมือนใบแบงค์ทั้งมวลตามสมควรทั่วหน้า ขอให้งานนั้นเจริญการเงินขอให้คล่อง รวยมาล้นเงินทอง ถูกยกย่องว่าเศรษฐีมากมีอันนี้ผมยังไม่ได้กล่าวถึงแม่บ้านนะแม่บ้านทุกคนเลย มีไฟแสงสีที่สวยสดงดงาม ก็ได้จากความสมัครสมานสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านอินทรักษ์ นะฮะสำหรับท่านที่มาทำบุญวันนี้นะฮะ สำหรับท่านที่มาทำบุญวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทำบุญตักบาตรข้าวสารวันนี้เนี่ยงานจะสำเร็จไม่ได้เลย นะคุณนายก้อยคุณนายติ๊กพี่โอ๊ตพี่โยนะฮะ นะฮะพี่จง นะอีกหลายๆท่านหลายๆคน นะถ้าไม่มีท่านเพื่อนแท้ไม่ได้ เงินซื้ออำนาจราชศักดิ์ได้แต่เงินซื้อปัญญาไม่ได้ เงินซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์ได้แต่เงินซื้อสันติสุขไม่ได้ เงินซื้อเมียที่สวยได้แต่เงินซื้อเมียที่ดีลูกที่ดีไม่ได้
นะ เดินยังได้หายใจอยู่กันยัง เมื่อไรทั้ง ที่ สิเป็นครูหรือเป็นคอยเป็นนายร้อยนายพันก็คือกันบ่มันแก่นมีเงินล้านมีเงินแสนเป็นเศรษฐียาเฝ้าเว้ากระเป๋าปีบัดเที่ยวชม จังคอยเมื่อ โอ้ยท่านเจ้าภาพเพิ่นยังได้เอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่ในงานผู้ทำบุญทำทานยาด่วนเมื่อส่งเปล่านะทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาเอาบุญกันยังเต็มอิ่มปรา
นายกเทศมนตรีตำบลพิราชานะฮะคุณสุโชติอัศวโนดม นะฮะเลขาท่านมาก่อนนะฮะพี่ภพเนาะ นะฮะท่านมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็นะฮะหัวหน้าชุมชนนะพี่ปูนะชุมชนของเจ๊กมานะฮะ พร้อมทั้งคณะเดินทางมาในวันนี้
เมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอตยนะสาจวาเช เตชยมังคลังยังกินจิรตนังโลเกวีสติวิทังอุตุรตนังโพธสมานาติตาสมะภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกวีสติวิทังอุตุรตนังธรรมสมานัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ อ่าเด็กๆอันนี้ลูก
ไม่ว่าจะเป็นผู้หมวดนะฮะสจจันทพร นะฮะซึ่งเป็นสมาชิกเทศบาลตำบลพิราชา นะฮะถือว่าเป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ ท่านนายกสุโชติ แล้วก็คณะ เทศมนตรีตำบลพิราชาทุกท่านทุกคนนะฮะ สมาธิทั้งหมดกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ นะฮะในนามของ ท่านพี่ขวัญเนาะพี่ขวัญนี่สวยนะเนี่ย ตั้งแต่คุณยายเสียแล้วนะพี่ขวัญ พี่ขวัญเมืองกิจกรนะฮะ
รัฐมนตรีมาทุกปีไม่มาก็ช่วยเงินนะ
สมาชิกเทศบาลตำบลพิราชา
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมา
สิบสมัยก็น่าจะได้อยู่นะ
มาทุกปีเลย
ปีปีที่แล้วติดตามเลยนะ
นะโทษทีท่านนายกชุมชน
ค่ะ ปีที่แล้วแกก็ฝากซองมาช่วยค่ะ
ใช่ครับ
กล่าวขอบคุณมาก
ครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เรารับแจกของอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้ท่านนายกนะฮะท่านกล่าววัตถุประสงค์ เผื่อในในวันนี้
หนูด้วยหนูยังไม่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
หนึ่ง เดี๋ยวให้ พิธีทางศาสนาสำเร็จเสร็จสิ้นก่อนเนาะ นะฮะเราค่อยเชิญท่านนายกและก็ พระท่านรัฐมนตรีสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะฮะขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ในวันนี้ นะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะรัฐมนตรีมาบ้านเราธรรมดาที่ไหนล่ะหมู่บ้านพระอินทราชา
ไม่ธรรมดา
อ๋อนะท่านนายกบอกว่าให้รัฐมนตรีกล่าวไปเลย แต่ท่านนายกสุโชติก็นั่งอยู่ในหัวใจผมทุกคนนะได้ทุกคน นี้คืองานบุญใหญ่ นะฮะ กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกด้วยแล้วก็คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพระอินทราชาทุกคนเลยนะฮะทุกคน นี่ถ้าไม่มีท่านหมู่บ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งไม่ได้กราบขอบพระคุณครับ
พ่อไม่รับเหรอ
ถ้าไม่มีท่านนายกเนี่ยหมู่บ้านเราจะสวยสดงดงามขนาดนี้เลยฮะ ถนนหนทางที่ราชา ครับผม แล้วก็ นะฮะท่านที่
พี่ราชัยอ่ะ
อกที่พลเรือนนะฮะท่านที่เจ็ดนะฮะที่จิตพัฒน์แล้วก็พี่แดงนะฮะ
พี่ราชัย
พี่แดงกี่ท่านครบยังฮะ
พระราชัยด้วยพี่ราชัยด้วย
สาธุ นะฮะทั้งหมดคือนะฮะ นำโดยพระท่านนะฮะพระท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอ้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพวกปลอดยาเสพติดนะฮะเป็นหมู่บ้านสีขาว นะฮะท่านก็มา
นะครับและพี่น้องชาวหมู่บ้านอินทรักษ์ทุกท่านนะครับซึ่งปีหนึ่งมีโอกาสทำบุญ หมู่บ้านนะครับปีก่อนผมก็จำได้ว่าเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับแล้ววันนี้ยินดีครับที่ได้มาร่วมเจอพบกับพี่น้องนะครับเราได้มาร่วมทำบุญด้วยกันตรุษจีนปีใหม่จีนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนะครับปีใหม่ไทยผ่านมาเดือนกว่านะครับจะสองเดือนก็ผมเชื่อว่า ความสามัคคีความรักของพี่น้องทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญก็จะทำให้ทุกบ้านทุกครัวเรือนนั้นมีความสุขและแข็งแรงนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นสสก็มาครับเป็นรัฐมนตรีก็มาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะไม่มาเยี่ยมเยียนพี่น้องถึงไม่มีตำแหน่งถ้าเชิญวันหน้าเข้ามาครับเป็นสุรศักดิ์คนเดิมตลอดนะครับ
ก็มา
แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือน้ำหนักครับ ใหญ่ขึ้นทั้งตัวนะครับใหญ่ขึ้นไม่ใช่อะไรใหญ่น้ำหนักใหญ่
ก็เป็นบรรยากาศในการทำบุญนะคะของหมู่บ้านอินทรักษ์นะคะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตัวหนักขึ้น ก็ ดีขึ้น
ก็ผ่านไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาในงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ